สวัสดีนักเรียนชั้นม.2 นะคะ วันนี้อยู่ในเรื่องกาพย์ห่อโคลงนะคะ จากคลิปที่แล้วได้พูดในเรื่องกลอนนิทานไปนะคะ ยังอยู่ในบทประพันธ์ฉันทลักษณ์อีกหนึ่งอย่างก็คือกาพย์ห่อโคลงนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นชั้นม.2 กาพย์ห่อโคลงเราจะเรียน เรื่องกาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดงนะคะ แต่ว่าเราจะได้เรียนกันในเทอม2ทีนี้มาดูลักษณะของคำประพันธ์ ซึ่งส่วนมากเนี่ยเขาจะนิยมแต่งเป็นเนื้อร่างเป็นนิราศนะคะ ขออภัยด้วย จะนิยมแต่งเป็นนิราศแล้วก็ อ่านตามฉันทลักษณ์ต่างๆนะคะ เน้นอารมณ์ความรู้สึกเหมือนกับบทกลอนประเภทอื่นๆนะคะ นักเรียนดูลักษณะของกาพย์ห่อโคลงที่นักเรียนเห็นบนกระดานบนหน้าจอเนี่ยคือ1บทนะคะ เพราะฉะนั้นกาพย์ห่อโคลงเนี่ยเขาจะ แต่งด้วยกาพย์ยานี11ก่อน1บทก็คือมี4วรรค หลังจากนั้นให้ตามด้วยโคลงสี่สุภาพอีก1บท นะคะ ในกาพย์ห่อโคลง1บท จะมีคำประพันธ์ทั้งหมด2ชนิด ก็คือกาพย์ยานี11 1บท กาพย์แล้วก็โคลงสี่สุภาพอีก1บทนะคะ เขาถึงได้เรียกว่ากาพย์ห่อโคลงก็คือจะทั้งกาพย์ทั้งโคลงที่แต่งกันเนี่ยใน1บทจะต้องมีเนื้อเรื่อง มีข้อความที่มันเป็นเนื้อเรื่องเดียวกัน เราจะไม่แบ่งกันนะคะ ทีนี้มาดูลักษณะ อันนี้เป็นลักษณะของกาพย์ห่อโคลงนะคะ เขาก็จะแบ่งมาให้ว่ากาพย์ยานี11 1บทสัมผัสกันยังไง อันนี้ทบทวนนะคะ ทบทวนฉันทลักษณ์ที่ได้เคยเรียนไปในชั้นม.1 แล้วด้วยนะ บนกระดานทั้งหมดอันนี้นะคะ เรียกว่ากาพย์ห่อโคลง1บท เนาะ ก็จะมีอยู่2ชนิด ยานี11กับโคลงสี่สุภาพนะคะ ต่อมาดู ตัวอย่างกาพย์ห่อโคลงจากเรื่องกาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดงนะคะ ได้เรียนกันชั้นม.2 นี่แหละ แต่ว่าจะได้เรียนกันในเทอม2นะคะ เด็กๆดูบนกระดาน เนาะ อันนี้เอามาส่วนหนึ่งนะคะจากเนื้อเรื่อง ตัวนี้ก็จะเป็นกาพย์ยานี11นะคะ กาพย์ยานี11ส่วนด้านล่างก็จะเป็นโคลงสี่สุภาพนะคะ ทั้งหมดนี้ค่ะ มันคือ1บท นะ ไม่ได้แยกเป็น2บทนะคะ แต่เพียงแค่1บทจะมีคำประพันธ์อยู่2ชนิดก็คือยานี11กับโคลงสี่สุภาพนั่นเอง ลักษณะการ สัมผัสเหมือนกันเลยค่ะ คำที่มาดูบทแรกก่อน กาพย์ยานี11นะคะ คำสุดท้ายก็จะสัมผัสกับคำที่3ของวรรคที่2นะ แล้วก็คำสุดท้ายของวรรคที่2ก็จะสัมผัสกับคำสุดท้ายในวรรคที่3นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของกับยานี11ต่อมานักเรียนเห็นไหมคะว่าขึ้นต้นด้วยยุงทองเหมือนกัน พอมาเป็นโคลงสี่สุภาพก็ยังอยู่ในเรื่องของยุงทอง นะคะอันเนี้ยทั้งหมดเนี่ยจะเป็นเนื้อเรื่องเดียวกันหมดเลย จะไม่แยกกันนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะของกาพย์ห่อโคลงนั่นเองนะทีนี้มาดู ในเรื่องเนี่ย มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับนกนะคะ ยูงทองเป็นนกชื่อว่านกยูงทอง มีลักษณะเหมือนในภาพเลยค่ะเด็กๆในเรื่องจะเป็นการบรรยายเกี่ยวกับสัตว์ต่างๆ ซึ่งบทนี้ก็จะเป็นนกยูงทองนะคะ เขาบอกว่านกยูงทองเนี่ยมีลักษณะเวลาเดินก็จะแบบย่องเยื่องแบบค่อยๆก้าวค่อยๆไปนะคะ เวลา เดินเขาก็จะเชิดหน้าเนาะดูจากในรูปนะคะ หน้าเขาก็จะเชิดมีปากงอนอ่อนช้อยก็คือมีปากอ่อนลงมานะคะ เวลาเขาเดินหรือว่า เดินไปตามป่าอย่างเงี้ยก็จะเหมือนแบบมีอาการร่ายรำไปตามเพลงนะคะ ในบทประพันธ์เขาก็จะบรรยายไว้ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะกาพย์ห่อโคลงง่ายๆนะก็จะเป็นเรื่องสุดท้ายเกี่ยวกับการอ่าน บทร้อยกรองนั่นเองนะคะ ที่สำคัญคือถ้านักเรียนจดไม่ทันคุณครูก็จะให้นักเรียนกดหยุดคลิป แล้วก็จดบันทึกลงสมุดส่งงานผ่านไลน์ส่วนตัวเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ